ทางเดินของเมษาในค่ำคืนนี้ อาตมาภาพ ขอเชิญโยมทุกท่าน ค่อยๆหาท่านอนที่สบายที่สุด ปรับหมอนให้พอดี ปล่อยไหล่คลายลงอย่างอ่อนโยน วางแขนทั้งสองข้าง เหมือนปล่อยภาระทั้งวันลงจากบ่า ถ้าพร้อมแล้ว ค่อยๆหลับตาเบาๆ เหมือนปิดประตูให้โลกภายนอก เพื่อให้โลกภายในได้มีพื้นที่หายใจ สูดลมหายใจเข้า ลึกๆ ให้ความเย็นของอากาศ ไหลผ่านจมูก ลงไปแตะกลางอก ผ่อนลมหายใจออก ช้าๆ ให้ความเหนื่อย ความกังวล ความคิดที่เปรียบเทียบตัวเองกับใครหลายคน ค่อยๆไหลออกไป คืนนี้ไม่ต้องรีบก้าว ไม่ต้องแข่งขัน ไม่ต้องเป็นที่สุดในสายตาใคร เพียงแค่ ให้หัวใจได้หยุด แล้วเดินด้วยจังหวะของมันเอง ในโลกของการทำงาน และการใช้ชีวิตในยุคนี้ ทุกอย่างเหมือนเร่ง ทุกอย่างเหมือนแข่งขัน บางครั้ง เรามองชีวิตตัวเอง ผ่านเลนส์ของคนอื่น เห็นเพื่อนประสบความสำเร็จ เห็นคนรุ่นเดียวกันมีงานดี เห็นเพื่อนซื้อบ้าน ซื้อรถ มีครอบครัว มีความก้าวหน้า แล้วหัวใจเราก็หล่นวูบลงไปเบาๆ เหมือนเราตามไม่ทัน ทั้งที่เราไม่ได้เดินช้า เพียงแต่เราเดิน คนละเส้นทางกับเขาเท่านั้นเอง อาตมาภาพ ขอเล่าเรื่องของหญิงสาวคนหนึ่ง ที่หลงเดินในเส้นทางของคนอื่น จนลืมไปว่า เส้นทางที่แท้จริง คือเส้นทางที่ตัวเธอเองต้องค้นพบ นิทานธรรมะวันนี้ ทางเดินของเมษา เมษาอายุ 32 เป็น graphic designer ฝีมือดี นิสัยเรียบร้อย ตั้งใจทำงาน เธอใช้ชีวิตเงียบๆ ไม่หวือหวา ไม่ชอบแข่งขันกับใคร แต่ในยุคโซเชียล เธอเห็นข่าวเพื่อนสมัยเรียน หลายคนมีธุรกิจเป็นของตัวเอง บางคนได้ตำแหน่งใหญ่ในบริษัท บางคนแต่งงาน บางคนมีลูกแล้ว บางคนซื้อบ้านหลังใหญ่ หรือถอยรถคันใหม่ เธอยิ้มให้กับโพสต์เหล่านั้น แต่หัวใจกลับรู้สึกเหมือนถูกบีบทีละนิด เธอมองชีวิตตัวเองแล้วคิดว่า ทำไมชีวิตเรายังอยู่ที่เดิม ทำไมยังไม่ก้าวหน้าเท่าคนอื่น แม้จะไม่ใช่คนอิจฉา แต่ความรู้สึกด้อยกว่าค่อยๆเกิดขึ้น โดยที่เธอไม่รู้ตัว วันหนึ่ง บริษัทประกาศโปรเจกต์ใหญ่ และให้เพื่อนร่วมงานของเมษาเป็นหัวหน้าแทนเธอ เพื่อนคนนั้นเข้ามาทีหลัง อายุน้อยกว่า แต่มีความกล้าแสดงออกสูง ทุกคนมองว่าเป็นเรื่องปกติ แต่ในใจเมษาเหมือนโดนกระแทกแรง เธอถามตัวเองว่า หรือเราไม่เก่งพอ หรือเราไม่พยายามพอ หลังเลิกงานวันนั้น เมษาเดินกลับบ้านอย่างช้าๆ รถยังวิ่งผ่าน ผู้คนยังพลุกพล่าน แต่โลกของเธอเงียบเหมือนมีผ้าหนาๆคลุมเอาไว้ เธอรู้สึกแพ้ ทั้งที่ไม่ได้แข่งขันกับใครเลย วันนั้น ท้องฟ้าเย็นลงเล็กน้อย มีลมอ่อนๆพัดผ่าน เมษาเดินผ่านวัดเล็กๆใกล้บ้าน ที่เธอเคยมองผ่านทุกวัน แต่ไม่เคยเดินเข้าไป คืนนี้ เธอรู้สึกเหนื่อยเกินกว่าจะเดินกลับบ้านทันที จึงตัดสินใจเดินเข้าไปนั่งในศาลาไม้หลังหนึ่ง เธอนั่งเงียบๆมองลานวัด ฟังเสียงลม และปล่อยความคิดต่างๆไหลเข้ามา ระหว่างนั้น พระอาจารย์วัยชรารูปหนึ่ง เดินเข้ามาพร้อมไม้กวาด ท่านยิ้มอ่อนๆแล้วถามว่า วันนี้มีอะไรหนักใจหรือเปล่าโยม เมษานิ่งไปก่อนตอบว่า เหมือนชีวิตตัวเองเดินช้ากว่าคนอื่นค่ะ ไม่เก่งเท่าเขา ไม่ก้าวหน้าเท่าเขา รู้สึกว่าตามใครๆไม่ทันเลย พระท่านวางไม้กวาด นั่งลงข้างๆอย่างสงบ และฟังเธอเล่า หลังจากเมษาเล่าทุกอย่างจนหมด พระอาจารย์จึงกล่าวอย่างนุ่มนวลดังสายลมว่า โยมเคยเห็นต้นไม้ในวัดนี้ไหม เมษามองไปทั่วลานวัด มีทั้งต้นโพใหญ่ ต้นมะม่วง ต้นพิกุล และต้นไม้เล็กๆเพิ่งปลูกใหม่ พระท่านถามต่อ โยมคิดว่าต้นไหนโตเร็วที่สุด เมษาส่ายหน้า ไม่รู้เลยค่ะ พระท่านยิ้ม เพราะไม่มีต้นไหนถูกสร้างมาให้โตเท่ากันในเวลาเดียวกันในโยม ต้นโพต้องใช้เวลากว่าหลายสิบปี กว่าจะแผ่กิ่งใหญ่ให้ร่มเงา แต่ดอกพิกุลบานเร็ว หอมเร็ว แต่ก็ร่วงเร็ว บางต้นให้ร่มเงา บางต้นให้ผล บางต้นให้ความหอม บางต้นให้ความสงบ ท่านมองหน้าเมษาแล้วกล่าวว่า ต้นไม้แต่ละต้นมีเส้นทางของมันเอง ไม่เคยมีต้นไหนคิดว่าตัวเองด้อยกว่าอีกต้นหนึ่ง เมษาฟัง แล้วหัวใจเหมือนมีแสงบางอย่างส่องเข้ามา พระท่านเสริมว่า โยมกำลังเอาชีวิตของตัวเองไปวัดกับเส้นทางของคนอื่น แต่โยมลืมไปว่า คนอื่นก็มีเวลาของเขา ส่วนโยมก็มีเวลาของโยมเช่นกัน พระอาจารย์ถามต่อว่า โยมรู้ตัวไหม ว่าตั้งแต่ทำงานมา โยมเป็นคนที่ช่วยเพื่อนร่วมงานคนอื่นมากแค่ไหน เมษาชะงัก เธอนึกถึงทุกครั้งที่ช่วยงานคนอื่น แต่ไม่เคยคิดว่านั่นเป็นคุณค่า บางอาตมาภาพอยากให้โยม ลองนึกถึงคนที่โยมเปรียบเทียบชีวิตด้วย บางครั้งเรามองเขาแค่ช่วงที่เขาประสบความสำเร็จ แต่ไม่เห็นช่วงที่เขาล้ม เรามองเขาตอนนี้ แต่ไม่ได้เห็นว่าเขาเดินมายังไง เราเห็นเพียงยอดเขา แต่ไม่ได้เห็นหุบเขาที่เขาเคยล้มลงไปมากี่ครั้ง ในขณะเดียวกัน เรากลับเห็นจุดอ่อนของตัวเองชัดที่สุด เห็นช่วงที่เราสะดุด เห็นวันที่เราช้า จึงรู้สึกว่าเราด้อยกว่าเขา ทั้งที่ไม่ใช่เลย ทุกคนมีเส้นทางของตัวเอง มีเวลาเติบโตเป็นของตัวเอง มีความหมายเป็นของตัวเอง การเปรียบเทียบ คือการนำภาระของคนอื่นมาทับหัวใจของเราเองโดยไม่จำเป็น แต่การยอมรับเส้นทางของตัวเอง คือการปล่อยให้หัวใจได้เดินอย่างอิสระ อย่างสบาย อย่างเป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริง ตอนนี้ ขอให้โยมกลับมาที่ลมหายใจอีกครั้ง หายใจเข้า เบาๆ ให้ความสบายไหลเข้าสู่ร่างกาย หายใจออก ช้าๆ ให้ความกังวลเรื่องคนอื่น ค่อยๆละลายออกไป คืนนี้ ให้โยมพูดกับตัวเองในใจว่า เส้นทางของเราคือของเรา ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องแข่ง ไม่ต้องเปรียบเทียบ ขอแค่เดินต่อไป ด้วยใจที่เป็นเรา ให้เปลือกตาของโยมค่อยๆหนักลง ให้หัวใจค่อยๆอบอุ่นขึ้น เหมือนตะเกียงเล็กๆ ที่ให้แสงพอดีกับทางที่เป็นของตัวเอง อาตมาภาพขออธิษฐาน ให้ค่ำคืนนี้ เป็นคืนที่โยมได้คืนพลังจากการเปรียบเทียบ และกลับมารับรู้ว่า คุณค่าของโยมอยู่ที่การเดินบนเส้นทางของตัวโยมเอง ขอให้โยมนอนหลับอย่างสงบ อย่างเบา อย่างเป็นอิสระจากการเปรียบเทียบทั้งปวง อาตมาภาพอนุโมทนา และขอให้หลับฝันดี พบกับเช้าวันใหม่ ที่หัวใจเดินด้วยจังหวะของมันเอง